เหมือนกำลังเราไม่พอตอนใกล้ตายอย่างเงี้ยนะ นั่นก็คือเหมือนกับกำลังเราไม่พอตอนที่เรานั่งสมาธินี่แหละ ไม่พอที่จะทรงไว้ซึ่งกายคตาสติหลุดพึบ หลุดพึบ เนี่ยก็จะพอประเมินได้ว่าตอนตายเนี่ยจะหลุดไหมเนี่ย นะ <laughs> พอตอนจะตายปุ๊บมากำลังพยายามทำให้นิ่งเลยหลุดอีกแล้ว นะอันนี้ก็มาปิดรูรั่วช่องโหว่ไง พอหลุดก็หลุดไปในสุตตะมหารอดอีกใช่ไหมอ่าไปเป็นเทวดาบรรลุธรรมที่โน่นใช่ไหม หรือว่าพอหลุดไปปุ๊บเกิดการไข้ควรเป็นการไข้ควรในช่วงมรณกาเลโอ้โห สังโยชน์ห้าสิ้นอีกอ่าเนี่ย อ่าได้หมดเลยนะ ใช่ไหมแล้วเราก็ปิดรูรั่วด้วยสุตตะนะอ่าเผื่อมันหลุดนะ พระศาสดาจึงบอกแม้มีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละใช่ไหม ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง เพราะเวลามันจะหลุดไปก็หลุดไปในสุตตะเนี่ย ในสิ่งที่เราคุ้นเคยไง เสพมากคบมากเราฟังมากฟังมากด้วยโสตะ ทั้งกลางวันกลางคืนทั้งสมัยไม่ใช่สมัย เราเสพอะไรมากนะอ่าเราเสพสุตตะบทเป็นชนะของตถาคตมากเห็นนะอ่า เราก็จะเห็นอีกว่า ทำไมพระเจ้าไม่ให้ไปในสิ่งที่ไม่ใช่อนุตตริยะ อย่าไปเห็นเลยนะอย่าไปฟังเลยนะอ่า เนี่ยก็เลยดึงมาสวนานุตตริยะทัศนานุตตริยะนะดึงมา เห็นแต่ตถาคตนะสาวกตถาคตฟังแต่ตถาคตฟังแต่สาวกตถาคตนะ อย่างอื่นอย่าไปฟังนะมันเป็นกิจของปุถุชนนะเป็นของชาวบ้านนะอ่าเห็นนะ เพื่อไม่ให้เกิดกรรม ใช่ไหมที่เป็นอกุศล <coughs> ใช่ไหมเพราะว่ากรรมเนี่ยผัสสะเป็นเหตุเกิดกรรม พอเราใส่ผัสสะแบบปุถุชนไปเรื่อยๆ กรรมก็ขยายผลขยายผลในแบบปุถุชนไง อ่าแล้วเราก็จะเกิดความเคยชิน นะอ่าแต่ทีนี้ใครล่ะจะมีข้อปฏิบัติแต่ถ้าเราเป็นโสดาบันแล้วใช่ไหม ทิฏฐิอริยา อ่าเราทำอะไรอยู่แล้วก็มีการระมัดระวัง ศีลอธิศีลสิกขาทิฏฐิตสิกขาทิปัญญาสิกขาก็ไม่เป็นปัญหา ถ้าเราแข็งแกร่งละเรามีกำลังพอละ พระเจ้าก็ไม่ว่าละปล่อยไป นะอ่าเราก็ต้องมาดูตัวเราดีๆนะอ่าอย่างนี้